สวัสดีค่ะ ช่องผ้าทอสุโขทัยเหมือนเคยนะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอ วันนี้ เราจะมานำเสนอซิ่นดีๆของจังหวัดสุโขทัยนะคะ เป็นซิ่นเข็นหาดเสี้ยวนะคะ ซิ่นบ้านหาดเสี้ยวนะคะ เป็นเอกลักษณ์นะคะ ซิ่นเข็นเป็นยังไงคะซิ่นเข็นจะให้ดูนะคะว่าการบิดเส้นด้าย ต่างสีนะคะ คือการปั่นเส้นด้ายต่างสี แล้วเอามาเป็นเส้นเดียวนะคะ แล้วจึงทำการทอ เนื้อผ้าก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จะเป็นลาย ที่ฝังลึกอยู่ในเนื้อผ้า เป็นลายคล้ายๆหางกระรอกเลยนะคะ ก็จะเป็นการ ปั่นด้ายบิดเส้นด้ายสองสีต่างสีให้เป็นเส้นเดียวแล้วจึงทำการทอเป็นการยืนพื้นทอนะคะ เส้นด้ายก็จะเป็นเอกลักษณ์อย่างนี้นะคะ เป็นของหาดเสี้ยว เป็นซิ่นเข็นที่มีมาตั้งแต่โบราณโบราณ หรือที่อื่นจะเรียกว่าซิ่นปั่นไกลนะคะ คือการปั่นเส้นด้ายสองสี นะคะ ต่างสีเพื่อให้มี มิติในการเห็นลวดลายนะคะ ลวดลายก็จะแตกต่างกันไปนะคะ อันนี้ เราจะพัฒนาจากเส้นด้ายตรงนี้ เป็นเส้นด้ายสองชนิดนะคะ เป็นเส้นด้ายเส้นใหญ่กับเส้นเล็ก เพราะฉะนั้นลายก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วตรงตัวซิ่นก็จะมีความแข็งแรงนะคะ อันนี้พูดถึงตัวซิ่นก่อนนะคะ ตัวซิ่นก็จะเป็นสีประมาณสีเขียวขี้ม้านะคะ สีเขียวขี้ม้า นะคะ สีเขียวขี้ม้า เขียวขี้ม้าก็จะมีเขียวเข้มกับเขียว ไม่เข้มดีกว่านะคะ เพราะว่ามันก็เข้มทั้งสองอัน เพียงแต่ว่ามันจะเข้มต่างกันนิดๆหน่อยๆนะคะ ตัวนี้เราจะมาเย็บต่อกับเชิงตีนจกไหมนะคะ เชิงตีนจกไหมก็จะสร้างความเงางามให้กับ ตัวซิ่นนะคะ ตัวนี้จะมีความโดดเด่นตรงเชิงนะคะ เชิงจะเป็นเส้นไหมที่ใช้สองสีทอยกดอกนะคะ ทอยกดอกนะคะ ไม่ใช่งานขนเม่นค่ะ ก็จะมี เขาเรียกว่าปลายแดงเล็บเหลืองนะคะ เป็นโบราณเลยที่ทำมานะคะ แบบนี้เขาเรียกว่าซิ่นโบราณนะคะ มีความเงางามของเชิง มีความเงางามของเชิงตีนจกนะคะ เพราะว่าเป็นเส้นไหมนะคะ จะมีความเงา ของเส้นไหมนะคะ นี่ค่ะดูไกลๆนะคะ มีความโดดเด่นของเส้นไหมนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แบบโบราณเลยนะคะ เราของหาดเสี้ยวเราก็จะมีการด้น มือนะคะ ที่ตรงนี้นะคะ เป็นลายไข่มดนะคะ ต้องมีด้นด้วยนะคะ จะเป็นโบราณของหาดเสี้ยวโดยแท้จริงเลยนะคะ นี่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราขยับกล้องนิดนึงนะคะ เพราะอาจจะมองเห็นไม่ชัด นี่นะคะ มีความโดดเด่นของตรงเชิง แล้วก็มีความเป็นโบราณของตัวซิ่นนะคะ มีความเป็นโบราณของตัวซิ่น มีความเป็นเอกลักษณ์ของชาวหาดเสี้ยว ก็คือตัวซิ่นสีนี้เลยนะคะ ใส่กันมาเป็นโบราณโบราณเลยนะคะ สีเขียวขี้ม้าเข้มๆนะคะ อันนี้นะคะ เรามีหลากหลายนะคะ เราจะให้ดูอันนี้วันนี้เราจะมาเสนอซิ่นเข็นนะคะ แล้วก็จะมาประมาณเป็นสีอย่างนี้นะคะ จะไม่มีผืนหนึ่งผืนสอง แล้วก็จะ ให้ดูว่าซิ่นเข็นของเราแตกต่างกันไม่มาก เพราะฉะนั้นสีมันใกล้เคียงนะคะ ลายก็จะใกล้เคียงนะคะ จะเป็นแบบประมาณนี้ เราจะมีภาพนิ่งให้ดูช่วงท้ายคลิปนะคะ คือตีนจกอ่ะจะมีความเงาแล้วก็โดดเด่นมาก ตัวนี้จะบอกได้เลยว่าโดดเด่นทั้งตัวซิ่นโดดเด่นทั้งเชิงตีนจกค่ะ สวยงามนะคะ มีความเงานะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือมีความเงาของเส้นไหมมากๆเลยนะคะ สีสันสดใส แล้วเวลาเราใส่มันจะมีความโดดเด่นของเชิงอยู่นะคะ มีความเงานะคะ มีความเงาของเชิง เพราะว่าเป็นไหมนะคะ แล้วก็เป็นเชิงตีนจก นะคะ แล้วมาเข้ากับตัวซิ่นที่มีความเป็นโบราณ ของทางบ้านหาดเสี้ยวนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ คือใส่แล้วดูดีมาก สวมใส่แล้วดูดีมาก สวยสง่า งาม โบราณ มีทุกอย่าง คือ มองกันออกอะค่ะว่ามันสีสันแล้วก็การให้สี การ ยก ลายตีนจกนะคะ สวยงามค่ะ ผืนนี้ราคาจะอยู่ที่ 3,500 บาทนะคะ เพราะว่าตัวซิ่นมีความ นูนหนาก็คือแข็งแรงนะคะ เราพัฒนาการทอตัวซิ่นผสมได้เส้นใหญ่เส้นเล็ก เพื่อจะให้ได้สีสันของลวดลาย ซิ่นเข็นนะคะ ลวดลายจะเห็นได้ชัดมองไกลๆก็จะเห็นเป็นซิ่นเข็นนะคะ ถ้าเราใช้เส้นได้เส้นเล็กมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ต้องมองใกล้ๆ แต่อันนี้เรามองระดับสายตาอย่างเงี้ย เราก็มองเห็นเป็นการเข็นเส้นได้หรือตัวซิ่นที่มีลวดลายเป็นเข็นนะคะ หรือว่าเป็นลายหางกระรอกเลยนะคะ เป็นงาน แฮนด์เมดล้วนๆเลยนะคะ ทอมือ พวกนี้ต้องเป็นงานทอมือ ถึงจะเป็นลวดลายแบบนี้นะคะ 3,500 บาทนะคะ 3,500 บาทนะคะ ให้ดูหลากหลายนะคะ สีสันไม่ต่างกันมากนะคะ แต่ละผืนนะคะ ก็จะไม่ต่างกันมากเห็นไหมคะ จะมีความ โบราณ นะคะ ซิ่นเข็นหาดเสี้ยวนะคะ เห็นไหมคะ ตรงเชิง คือเชิงน่ะเราจะทำเชิงแดงแล้วก็เล็บเหลืองนะคะ เล็บเหลืองเราจะเรียกเป็นชื่อเรียกของคนของการทอผ้าหรือซิ่นเรียกชื่อแบบโบราณ คือตีนซิ่นมีเป็นตีนซิ่นแดงเล็บเหลืองนะคะ มีความเป็นโบราณเราอ้างอิงเป็นโบราณมากเลยนะคะ แล้วใส่ก็จะดูสง่างามมากเลยนะคะ สีก็จะอยู่ประมาณนี้ จะต่างกันก็เขียวขี้ม้า อย่างนี้นะคะ เขียว ขี้ม้า อาจจะมีเขียวเข้ม เขียวอ่อนนะคะ นิดเดียวเราก็จะถือว่าไม่แตกต่างกันมากนะคะ ก็จะไม่แตกต่างกันมาก เห็นไหมคะ มีความโดดเด่นของเชิง แล้วก็เงางาม มองระดับไกลสายตาเนี่ยก็จะสวย มากเลยเวลาเราใส่ มันดูหรู ดูสง่า ดูดีค่ะ ดูเป็นโบราณ นะคะ ดูเป็นโบราณ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ เราจะมีภาพนิ่งให้ดูเป็นระยะนะคะ ตัวนี้ มีความโดดเด่นของเชิงมากเลย ปกติเราจะเห็นทอยกดอกจะเป็นสีทองอย่างเดียว แต่อันนี้เราจะยกดอกสองสีนะคะ ก็คือสีเขียวกับสีทอง เพื่อที่เราจะได้แมทกับตัวซิ่นได้ง่ายนะคะ แล้วก็จะมีความเป็นโบราณมากๆนะคะ นี่เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ ลายโดดเด่นนะคะ ลายโดดเด่น เนี่ยชอบตรงเชิงมากๆเลยนะคะ เชิงเขาจะสวยแล้วก็มีความเงาของเส้นไหมนะคะ มีความเงาของเส้นไหมค่ะ มีความแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆ ไม่มากมาย คล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันทุกผืนนะคะ อย่างตัวนี้เห็นไหมคะ ตรงเชิงก็จะแตกต่างกันนะคะ แต่ก็จะอยู่ในโทนเดียวกัน คือประมาณสี แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สีเขียวเข้มสีอ่อน แต่ไม่ต่างกันมากในระดับสายตาของจริงนะคะ ก็จะไม่แตกต่างกันมาก สวยงามค่ะ ทักทายกันมาได้นะคะ หน้าเพจร้านบานเย็นผ้าทอ หน้า Facebook อะค่ะ หรือว่าจะติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไปก็ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางร้านด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ